สวัสดีจ้า Mem สินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นรวม 350 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศ ที่บริเวณ 54,900 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทแข็งค่ามากสุดในรอบกว่า 4 ปีระหว่างบริเวณ 31.59 ถึง 32.06 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ส่งผลให้ทองในประเทศขาดแรงหนุนบางส่วน ภาพรวมทองคำสปอตสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นรวม 1.59% เมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ 3,674.780 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ ต่ำสุดระหว่างสัปดาห์ที่บริเวณ 3,578.020 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากความหวังที่เพิ่มมากขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมวันที่ 16-17 กันยายน หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อและข้อมูลตลาดแรงงานที่อ่อนแอเกินคาด ท่ามกลางความกังวลต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเฟดรวมถึงความไม่แน่นอนทางภูมิศาสตร์และประเด็นการค้าระหว่างสหรัฐและประเทศคู่ค้า สัปดาห์หน้า 15-19 กันยายนมีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม โดยเฉพาะการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน FOMC ของเฟดซึ่งจะเริ่มในวันอังคารที่ 16 กันยายน และจะเสร็จสิ้นในวันพุธหรือเช้าตรู่วันพฤหัสบดีเวลาประมาณ 01.00 น.ตามเวลาไทย นอกจากนี้นะคะติดตามการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตรัฐนิวยอร์กประจำเดือนกันยายน ยอดค้าปลีกประจำเดือนสิงหาคม ดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมประจำเดือนสิงหาคม การอนุญาตก่อสร้างบ้าน การเริ่มสร้างบ้านประจำเดือนสิงหาคม จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีภาคการผลิตเฟดฟิลาเดลเฟียประจำเดือนกันยายน ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจประจำเดือนสิงหาคม แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 3,637 ดอลลาร์ 3,625 ดอลลาร์ 3,614 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 3,604 ดอลลาร์ 3,595 ดอลลาร์ 3,585 ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 3,661 ดอลลาร์ 3,667 ดอลลาร์ 3,674 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 3,683 ดอลลาร์ 3,690 ดอลลาร์ 3,698 ดอลลาร์ และ 3,709 ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 54,550 บาท ขาย 54,650 บาท ทองรูปพรรณ 96.5%ซื้อ 53,454 บาท 16 สตางค์ ขาย 55,450 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์แล้วก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ